ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe ช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ตันก็หยิบเป็นไอเทมของ Louis Vuitton มารีวิวให้ดูกัน เป็นรุ่นที่ตันเคยหยิบมาให้ดูครั้งหนึ่งแล้ว น้องเขาวนกลับมาใหม่นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Bergamo นั่นเองนะคะ นี่ ด้านข้างนะคะ เป็นแบบนี้ ส่วนด้านหลังก็จะเกลี้ยงๆนะคะ ตรงฐานนะคะ เขาก็จะเรียบๆเหมือนกัน จะไม่ได้มีหมุดเนาะ แล้วก็ด้านบนนะคะ เขาก็จะมีตัว handle นะคะ หรือว่าเป็นตัวที่จับนั่นเอง แล้วก็นี่เขามีสายมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวสายอันนี้นะคะ วัสดุก็จะเป็นแบบเดียวกับตรงที่จับเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวหนังสีน้ำตาลพร้อมกับอะไหล่สีทองแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงสายตรงนี้เนี่ย เขาสามารถที่จะปรับระดับได้ด้วยนะคะ นี่ ก็ปรับได้ ห้า ระดับนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะ สายเขาไม่ได้ยาวมากพอที่จะให้เรา cross body ได้นะคะ ก็คือเขาจะสามารถสะพายไหล่ได้นั่นเองค่ะ หรือว่าเราจะเอาสายออกก็ได้นะคะ เขาจะเกี่ยวกับ ด้านบนแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ จะถือแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี้ ใบนี้นะคะ เขาจะเป็นลาย Damier นะคะ แล้วก็ไซส์ของเขาจะเป็นไซส์ เอ็ม เอ็ม ค่ะ จริงๆเขาจะมีไซส์ที่เล็กกว่านี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็น พี เอ็ม นั่นเอง เดี๋ยวไซส์เต็มๆนะคะ ตันแปะให้ดูตรงนี้เนาะ จะได้ลองไปเทียบไซส์กันนะคะ แต่ตอนว่าไซส์นี้มันสามารถใส่ได้เยอะอยู่แล้วแหละนะคะ นี่ ใช้เอาไปใส่ของไปทำงานได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดด้านหน้ากัน ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นตัวอะไหล่สีทองนะคะ ก็มีรอยบ้างเป็นปกตินะคะ ของตัว อะไหล่ แต่ว่าเขาทนทานมากๆนะคะ รุ่นนี้ เวลาเปิดก็คือหมุนนะคะ แล้วก็เขาก็จะเด้งออกมาแบบนี้เลย นี่ ด้านในก็ยังสีแดงนะคะ เป็นผ้าแบบ เป็นเรียกว่าอะไร เหมือนกำมะหยี่หรือหนังกลับอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์ติดอยู่ตรงนี้ด้วย ก็ดูด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นสีแดงนั่นเอง ด้านข้างเนี้ยเขาจะมีแป๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวตันแปะ เอ้ย เดี๋ยวตันเอาออกให้ดูก่อนนะ เพราะว่าพอติดแป๊กไปนะคะ เขาก็จะ แคบลง อ่า นี่นะ ด้านในนะคะ ก็สะอาดนะคะ แล้วก็มีช่องซิปมาให้หนึ่งช่องด้วยตรงนี้ ตรงนี้มีห่วงมาให้ด้วยนะคะ เผื่อว่าใครจะเอาแบบพวกกุญจงกุญแจนะคะ มาห้อยเนาะ ฝั่งตรงนี้นะคะ ก็จะมีตัว ช่องแบ่งมาให้ด้วยนะคะ นี่ สองช่อง ในส่วนของช่องซิปนะคะก็ ใส่ได้เยอะอยู่นะก็กว้างนะคะ อะไรอะไรก็ยังทองอยู่นะคะ แล้วก็ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ ตรงหนังเนี่ยเขาก็จะปั๊มแบรนด์สแตมป์ตรงนี้ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะรู้นะคะว่าน้องกระเป๋าใบนี้นะคะ date code นะคะ อยู่ตรงไหนปีอะไร ให้มาดูที่ฝั่งซ้ายของกระเป๋านะคะ แล้วก็ดึงผ้าสีแดงเนี้ยขึ้นมา นี่แบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นตัวป้ายหนังนะคะ อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ ก็อย่างใบนี้นะคะ ก็จะเป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ ก็อย่าลืมเวลาอ่าน date code นะคะ ให้อ่านเลขหลักที่สองกับหลักที่สี่เนาะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่จุได้เยอะมากๆ ใช้ได้สะดวกด้วยนะคะ เราสามารถที่จะถือก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่สายแล้วก็สะพายไหล่ก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ที่สำคัญ Louis Vuitton นะคะ เขาทนทานมากๆเลย ก็ถ้าหากว่าใครอยากจะเป็นเจ้าของน้องเบอร์กาโมใบนี้นะคะ ก็สามารถทักมาได้ที่ ไลน์ แอท ไวท์ Brandname นะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ ไลน์ Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ